โยสวัสดีชาว Fit Firm Fun นะครับวันนี้เนี่ยฮะเราจะมาออกกำลังกายกันนะครับออกกำลังกายด้วยยางยืดกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อหลังนั่นเองนะครับผมซึ่งในก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้แชร์เทคนิคในการออกกำลังกายเสริมกล้ามเนื้อหัวไหล่ไปแล้ว แล้วก็อกไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับติดตามช่อง Fit Firm Fun และเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับทำคลิปต่อไปด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีท่าอะไรแล้วก็มีวิธีการออกกำลังกายอย่างไรบ้างครับโอเคครับท่านี้มีชื่อว่า Band pull up นั่นเองนะครับเราจะใช้ยางนะครับเป็นตัวช่วยในการดึงสำหรับใครที่ดึงไม่ได้นะครับผมหรือมีปัญหาในการดึงข้อดึงไม่ขึ้นยางช่วยคุณได้นะครับวิธีการผูกยางไว้กับราวเหล็กแบบนี้เลยนะครับเลือกเหล็กที่มันมั่นคงด้วยนะไม่งั้นมันจะหล่นลงมาได้แล้วก็เกิดเกิดอันตรายนั่นเองนะครับหลังจากที่เราผูกยางเสร็จแล้วนะครับให้เราเนี่ยเหยียบยางไปเลยนะครับเพราะยางเนี่ยออกแบบมาเพื่อให้เกิดการยืดหยุ่นอยู่แล้วนะครับหลังจากเหยียบยางครบสองข้างแล้วก็จับนะครับกว้างกว่าไหล่เล็กน้อยแล้วก็เปิดหน้าอกบีบสะบักไปด้านหลังนะยางก็จะเป็นตัวช่วยในการดึงนะครับหลังจากนั้นเปิดหน้าอกหายใจเข้าแล้วดึง เอา เปิดหน้าอกนะครับหายใจเข้าแล้วก็ดึงนะครับแอนหน้าอกไว้แล้วก็ปล่อยช้าๆนะฮะยางจะช่วยดึงแล้วก็ดึงใหม่หายใจเข้าดึงฮึบ โอเคครับท่าต่อไปนะฮะมีชื่อว่า Band lat pull down นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับ lat เหมือนเดิมเลยนะยืนก็ได้หรือนั่งก็ได้นะครับในการจับนะครับก็จับความกว้างประมาณหัวไหล่นะครับตัวตรงแอนหน้าอกแล้วก็บีบสะบักนะครับจากนั้นนะครับก็ดึง ให้ศอกนะครับบีบหลังของเราเอาไว้ นะฮะแล้วปล่อยช้าๆ ปล่อยสุดเลยนะครับแล้วก็ดึง ฮึบ โอเคครับท่านี้นะครับมีชื่อว่า Band row นั่นเองนะครับท่านี้ก็จะเพิ่มในส่วนของกล้ามเนื้อปีกเช่นเดียวกันในการมัดยางนะครับจะมัดกับขาโต๊ะหรือขาเก้าอี้ก็ได้นะฮะอันนี้ผมก็มัดกับขาเก้าอี้ที่มันมั่นคงและแข็งแรงนะครับโอเควิธีการเซตท่านะครับก็เราก็จับยางนะครับผมให้พอดีกับการดึงของเรานะฮะแล้วก็หลังตรงนะครับวางขาเป็นธรรมชาติไปเลยปกตินะครับแล้วจากนั้นนะครับแอนหน้าอกบีบสะบักนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยให้ดึงนะครับดึงยางเข้าหาสะดือนะครับปุ๊บอย่างนี้นะฮะแล้วก็พยายามบีบกล้ามเนื้อหลังนะครับให้ศอกแนบลำตัวไว้แล้วก็ปล่อยแล้วก็ดึง ฟึบอ่าแบบนี้นะครับ ศอกแนบลำตัวก็ได้เราจะได้ปีกนะครับแต่ถ้าเกิดเรายกศอกสูงนะครับแล้วก็ดึงมาอย่างนี้มันจะได้กล้ามเนื้อในส่วนของสะบักนะฮะก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ นี้อ่านะครับ ศอกจะอยู่ต่ำกว่าไหล่เล็กน้อยนะครับอันนี้ก็จะได้กล้ามเนื้อสะบัก โอเคครับท่าต่อไปนะครับก็จะเป็นท่าที่ช่วยในพัฒนาในส่วนของกล้ามเนื้อนอกข้อนะครับผมท่านี้มีชื่อว่า Band Shrug นั่นเองครับอ่ะในการจับยางนะครับผมเซตท่านะฮะก็เซตท่าโดยการจับยางนะครับแล้วก็เหยียบยางลงไปเลยนะครับเหยียบในลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วก็ตัวตรงนะฮะเหยียบแบบนี้ค้างไว้ใช่ไหมครับแล้วจากนั้นเนี่ยทำการยักไหล่ขึ้นมาครับตัวตรงหลังตรงนะฮะอย่างงอหลังนะครับหน้าอกไว้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นปึ๊บ นะเป็นแบบนี้ นะครับปล่อยช้าๆนะครับบางคนจะชอบแบบดึงขึ้นเสร็จปุ๊บงอศอกอันนี้ไม่ต้องนะครับเราเราปล่อยแขนเราปล่อยศอกเป็นธรรมชาติไปเลยนะฮะแล้วใช้แค่หัวไหล่นะครับดึงยักขึ้นมาปุ๊บ เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับท่าออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อหลังที่บ้านด้วยยางยืดนั่นเองนะครับใครที่มียางยืดนะครับก็สามารถ work out ตามคลิปนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงสะบักหรือว่าหนอกคอนะครับก็สามารถออกได้หมดทุกท่าเลยนะครับผมแล้วก็เป็นท่าง่ายๆอีกด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง Fit Firm Fun และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมเวลาผมอัปโหลดขึ้นไปแล้วนั่นเองครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ